สวัสดีครับ วันนี้น้องข้าวหอมมาเที่ยว มาเล่นน้ำวังปลาแงะมาพร้อมใคร
กับพ่อแม่กับพ่อ
เออแม่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณพ่อเปียกไปแล้ว นี่น้องข้าวหอมเอาเอา เล่นน้ำได้ด้วยตรงนี้เขาเรียกอะไร
เรียกว่า
วังปลาแงะ วังปลาแงะที่ไหน นครศรีธรรมราช ดูดูน้องยาดา โอ้ย โอ้ยน้องเขาเล่นกันสนุกเลยเนาะ นี่ไปแล้วน้องข้าวหอมไปแล้ว นี่วันวันวันหนึ่งเขาก็จะมีรถทัวร์นะ พาเด็กๆมาเที่ยว โน่โน่โน่แก้ผ้าอยู่เลย <laughs> เขา กำลังจะกลับบ้านแล้วนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับริมเขื่อน ใครมาชมมาแวะกินกันได้นะครับร้านอาหาร นี่เรามาดู เล่นน้ำกันต่อ นี่พี่น้อง
จะถุงไรเหรอ
เห็นปลาไหมครับนี่ปลา นี่ที่ปลานี่เขาเรียกว่าปลาอะไร ปลาแงะนะโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ปลาเพียบเลย
นี่น้องหอมมาแล้ว
เพียบเลย
จับ
ปลาเพียบเลย
จับปลาได้ไหม จับปลาได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อทำไมไม่ได้อะ
มันดีนี่ครับ
อืมมันหนีนี่ครับ ไหนดำ ดำน้ำดูให้ดูหน่อยลงไปดำน้ำให้ดูหน่อย
ดำน้ำเลยปลาเหรอ
เอ้ยใช่ ไปดำน้ำให้ดูหน่อย ไปเร็วไปดำน้ำเร็ว
ได้
คุณพ่อเดินตามหลังฮะ เฮ้ยอย่าทำ เปียกเลย
ดำลงไปเลยเลยครับ เอาไหมไหม
เอาดำใหม่ดำใหม่เมื่อกี้ไม่เห็น ดำใหม่เมื่อกี้ไม่เห็น นี่น้องยาดามาแล้วน้องน้องยาดาขี่อะไรเอ่ย นี่เป็นอะไรนี่เป็นอะไรมาดูก่อน
เป็นช้างนั่นเอง
โอ้ยเป็นช้างครับเป็นช้างอะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ของโน้นนะครับเป็นช้าง
เอ อยิ้มเลย อันนี้อันนี้เป็นอะไรห่วงยางนะ ยี่สิบบาทอันตัวตัวนี้ยี่สิบบาทตัวช้างกันร้อย ร้อยเท่าไหร่นะแม่ ร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ นี่อากาศ ร้อนๆแบบนี้มาเลยครับ มาเล่นน้ำกัน โอ้ยคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ